รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ปวดหัวเป็นไข้ ซาร่า ซาร่าไม่ระคายเคืองกระเพาะอาหาร ซาร่า
สวัสดีครับคุณผู้ชม สวัสดีครับคุณผู้ฟัง นี่คือรายการเผชิญหน้า FaceTime ในช่วง 3 ปีที่ผ่านมาในประเทศไทย มีการชักชวนคนไปลงทุนเก็งกำไร กับค่าเงินสกุลที่เขาเรียกกันว่าสกุล ดิจิทัล หรือจะเรียกมันว่าเงินในโลกเสมือนจริง อย่างเช่น OneCoin เยอะนะครับ ซึ่งบางคนก็บอกว่าไอ้ OneCoin เนี่ยมันก็คือแชร์ลูกโซ่รูปแบบใหม่ จริงหรือไม่ ไปหาคำตอบจากคุณสุรศักดิ์พิชิตผจงกิจ ผู้อำนวยการสำนักนโยบายพัฒนาระบบการเงินภาคประชาชน สำนักงานเศรษฐกิจการคลังกระทรวงการคลังการคลังสวัสดีครับคุณสุรศักดิ์ครับ
ครับ สวัสดีครับคุณดนัยและผู้ชมรายการเผชิญหน้านะครับ
ครับครับ
ด้วยความยินดีครับ
ครับเขาว่ากันว่าการเก็งกำไร การชวนคนไปเก็งกำไรในค่าเงินที่เป็นเงินสกุลเสมือนจริง อย่างเช่น OneCoin เนี่ย มันเป็นแชร์ลูกโซ่รูปแบบใหม่จริงหรือเปล่า
ไอ้เงินเสมือนจริงเนี่ย มันก็ถ้าเกิด เอาไปแลกเปลี่ยนกันธรรมดาเนี่ยนะ
ครับ
มันก็มีจุดดีของมัน
ครับ
ก็คือว่าเรา เอาตัวเงินพวกนี้ไปแลกเป็นสกุลอื่นของประเทศใดเนี่ย
ครับ
เขาก็บอกว่าเขามี ค่าธรรมเนียมที่ต่ำ
ครับ
โอนแบบรวดเร็วนี่คือจุดดีของมัน
ครับ ครับ
ต่อมา มันก็ต้องมามองถึงเมื่อกี้ที่เปิดประเด็นให้ผมว่า
ครับ
มันเก็งกำไร พอมันเก็งกำไรเก็งกำไรกันอย่างไรอันนี้เราลองมาดู
ครับ ครับ
อย่างสมมติ บริษัทพวกนี้นะครับ ก็จะมีเหมือน ผลิต
ครับ
ไอชุดถ้าเรียกภาษาขอพูดเป็นภาษาชาวบ้านหน่อยสินค้าก็คือตัวไอเหรียญตัวนี้แหละ เขาก็ประกาศว่าไอเหรียญตัวนี้เขาผลิตในจำนวนจำกัด เพราะฉะนั้นพอในจำนวนจำกัดปุ๊บ เขาก็จะมาชักชวนแหละ
ครับ
ให้คนเข้ามาลงทุนร่วมลงทุนนะ ร่วมลงทุนแล้วไอตัวมูลค่าตัวเนี้ยมันก็จะสูงขึ้น
ลงทุนซื้อไอ้เหรียญ
ไอตัวเนี้ย
อย่างเช่นที่เขาเรียกกันว่า OneCoin เป็นต้น
ซื้อนะวันเนี้ย อีกเดือนหนึ่งคุณอาจจะได้กำไร
ครับ
เป็น 30-20% อย่างเงี้ย อันนี้แหละเรียกว่าเก็งกำไรละ
ครับ
ตอนนี้พอเก็งกำไรปุ๊บ มันก็จะมาเชื่อมโยงคุณเก็งกำไรในกว้างไหม ถ้าเกิดคุณ
ครับ
เก็งกำไรในกว้าง มันก็เข้ามาสู่ในงานรับผิดชอบผม
ครับ
ที่ทุกวันปัจจุบันพูดว่าไอ้เงินเสมือน OneCoin อะไรต่างๆเนี่ยเป็นแชร์ลูกโซ่ อันนี้มันก็อีกตอนหนึ่งแล้วนะ
เป็นสองตอน
อ่า
เอาตอนแรกก่อนก็คือเงินเสมือนจริงเงินสกุลดิจิทัลหรือที่เรียกว่า OneCoin เนี่ยมันคืออะไรกันแน่มันก็คือ สกุลเงินที่ถูกสร้างขึ้นมาในโลกดิจิทัล
ครับ
เสมือนเป็นสินค้าตัวหนึ่งในโลกดิจิทัล
ครับ
ซื้อขายขายเอาเงินจริงๆเนี่ยไปซื้อ
ครับ
OneCoin
ครับ
OneCoin มันก็มีโอกาสขึ้นขึ้นลงลง
ครับ
ใช่ไหมครับเวลามันขึ้นขายเราก็ได้กำไร
อ่า ครับ
ถ้าวันหนึ่งจังหวะหนึ่งไอ้ OneCoin มันลง
ครับ
เราขายเราก็ขาดทุน
ครับ
ความหมายคืออย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แต่ OneCoin สามารถเปลี่ยนกลับไปเป็นเงินแห่งโลกความเป็นจริงก็ได้เหมือนกัน เช่นเอา OneCoin ไปแลกกลับเป็นดอลลาร์เป็นเงินเยนเป็นยูโรได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เวลาเราจะซื้อ OneCoin เงินในโลกเสมือนจริงเนี่ยเราต้องใช้เงินจริงๆซื้อใช่ไหมครับ
ครับ
เช่นเอาบาทซื้อ
อ่า
เสร็จแล้ว
เราจะไปแลกที่ประเทศไหน
แลกเป็นดอลลาร์ก็ได้แลกเป็นเยนก็ได้แลกเป็นยูโรก็ได้
อ่า ครับ ครับ
มันเป็นเงินเสมือนจริงแต่มีอยู่จริงในโลกดิจิทัล
ครับ แต่จุดหนึ่ง
นี่คือความหมายของมัน
จุดหนึ่งเขาก็พยายามประกาศว่า เขาไม่ผลิตเพิ่ม พอเขาไม่ผลิตเพิ่ม แต่ ถ้าเกิดคนต้องการเงิน โดยเฉพาะบางคนเอาคนดีก่อนนะก็อาจจะซื้อสมมติเพื่อการท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยก็ไปซื้อได้
อือฮึ
ในอีกช่วงหนึ่ง
อือฮึ
ไอ้พวกตัวเนี้ย มันมีธุรกิจมืดต่างๆที่ถ้าเกิดมันเข้ามาซื้อเงินจำนวนนี้เยอะๆ
อือฮึ อือฮึ
ความต้องการมันสูง ใช่ไหมครับ
อือฮึ อือฮึ
ก็จะทำให้มูลค่ามันเพิ่ม
ครับ
พอมูลค่าเพิ่มปุ๊บ แหละตอนนี้แหละเข้ามาเชิญชวนแหละ วันนี้ซื้อเสียไป 32 ยูโร ต่อ1 OneCoin
อือฮึ
พออีกสัก3 เดือนโอ้ย มันขึ้นไปเท่าไหร่ละ ราคาอาจจะขึ้นไป
เอาเป็นว่าเงินเสมือนจริงตัวเนี้ย
อืม
โปรแกรมเมอร์เขา ผลิตหรือสร้างขึ้นมาโดยมีจำนวนจำกัด
ครับ
ถ้ามีความต้องการซื้อมาเยอะๆ มัน
อ่า
ก็จะแพงขึ้นถูกไหมครับ
ครับ
เอาละครับเข้าใจละเมื่อสักครู่คุณสุรศักดิ์พูดถึงเรื่อง
อ่า
ธุรกิจนอกระบบ ธุรกิจมืด ธุรกิจสีเทา
ครับ
ถ้าเข้าไปซื้อตัว OneCoin เยอะๆ มูลค่า OneCoin ในโลกเสมือนจริงมันก็จะขึ้นเลย
ขึ้นเลย
ไอ้ใครที่เอาเงินจริงๆไปซื้อเงินเสมือนจริงซื้อ OneCoin ก็จะได้กำไร
ครับ
อย่างนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เอ๊ะทำไมธุรกิจมืดมันเข้าไปซื้อขาย OneCoin เข้าไปซื้อขายเงินสกุลดิจิทัลล่ะครับ
ขออนุญาตเรียนอย่างนี้ว่า พอไปเก็งกำไรเนี่ย แต่เดิมเนี่ย ใน ฐานะที่อยู่ในวงการเรื่องแชร์ลูกโซ่พวกเนี้ย ชาวบ้านบางทีถ้าเอาสินค้าทั่วไปเนี่ยอาจเอามาอาจจะรู้บอกเอ้ยกำไรเงี้ยไม่จริงหรอก ตอนนี้พอมาถึงในลักษณะของใช้เทคโนโลยีโดยเฉพาะเทคโนโลยีอย่างเงี้ย
ครับ
ที่เขาเรียกว่า นวัตกรรมทางการเงินอะไรของเขาแล้วแต่
ครับครับครับ
จะเรียกกันไปนะครับ
ฮ่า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 
คราวนี้คนประชาชนชาวบ้านก็อาจจะมองว่าเฮ้ยมันขึ้นได้มันอาจจะ เขามองอาจจะว่า ราคามันก็ขึ้นนะแต่ขอย้อนกลับมานิดหนึ่งไอ้ตัวพวกนี้มันก็มีการเตือนอยู่แล้วเพราะว่าอย่าง OneCoin เนี่ยเขาใช้เทคโนโลยีบล็อกเชน พอบล็อกเชนปุ๊บเนี่ย สมมติผมทำธุรกิจที่ผิดกฎหมาย
ครับ
ผมส่งของไปเรียบร้อย
จะจ่ายเงิน
ผม อาจจะจ่ายเงิน ถ้าเกิดผมส่งเงินปกติเข้าไปเนี่ย มัน
เขาจับได้เลย
เขาเช็คได้เลยว่านายสุรศักดิ์เป็นคนรับเงิน
จ่ายค่ายา
ตัวการใหญ่เลยแต่ถ้าเกิดผมเฮ้ยคุณไม่ต้องมาจ่ายผมเป็นเงินบาทเป็นเงิน
ครับ
US ดอลลาร์
ครับ
นะครับ คุณจ่ายผมมาตรงเนี้ย
จ่ายเป็น OneCoin
ผมก็ไปแลกเงินในสิ่งที่ผมต้องการ
ไอ้คนที่จะต้องจ่ายไอ้ ค่ายาเสพติด มันก็เอาเงินจริงๆไปซื้อ OneCoin แล้วก็ส่งมอบ OneCoin ให้กับคนขายยาไอ้คนขายยาเมื่อได้รับ OneCoin มันก็ไปเปลี่ยนเป็นเงินจริงๆตรงนี้มันไม่ต้องไปรายงานใช่ไหมครับนอกเหนือการควบคุมใช่ไหมครับ
ใช่เพราะเขามีเงื่อนไขกันไง ไอ้พวกนี้มันเป็นนอกระบบอยู่แล้วไงแบงก์ชาติท่านก็อุตส่าห์ให้ความกรุณาออกมาบอกประกาศเตือนแล้วก็ประกาศ ว่าชำระสินค้าไม่ได้นะ
หมายความว่าการที่จะชำระเงินกันจริงๆผ่านระบบ OneCoin เนี่ยมันไม่ต้อง declare ไม่ต้องรายงานมันหลุดพ้นจากระบบการตรวจสอบควบคุมของทางการไม่ว่าประเทศไหนก็แล้วแต่
ครับมันไม่มีการกำกับดูแลเลย
มันจึงเป็นช่องว่างช่องโหว่อ่ะโอเค
ครับโดยอาศัยเทคโนโลยีนี่แหละครับ
เอาละครับ เอาละครับ เอาละครับ
อ่า
พอจับประเด็นได้ละไอ้เงินสกุลดิจิทัลอย่างเช่น OneCoin ที่เป็นประเด็นเนี่ยนะครับ
ครับ
มันเป็นเงินสกุลที่ถูกอุปโลกกันขึ้นมาหรือสร้างขึ้นมาในโลกดิจิทัล ก็มีการซื้อๆขายๆกันจริงๆนั่นแหละ
ครับ
เอาเงินไปซื้อ เงินที่สร้างขึ้นมา และเงินที่สร้างขึ้นมาที่เราซื้อไว้ต่อไปจะเปลี่ยนเป็นเงินก็ไปแลกเป็นเงินจริงๆออกมาได้เช่นกัน
ครับ ก็ไปแลกได้ อ่า
แล้วเขาสร้างขึ้นมาเพื่ออะไรเพื่อสร้างธุรกรรมการเก็งกำไรกันในโลกดิจิทัลปกติใช่ไหมฮะ
แล้วตอนนี้ ผมว่า
ดั้งเดิมอะดั้งเดิม
เขาก็ผลิตมาสร้างตอนนี้มัน มีการคิดต่อไง
อ่าฮะ
คิดต่อก็บอกว่าฉันไม่ผลิตเพิ่ม พอจำนวนมันไม่เพิ่ม ใช่ไหมฮะแต่ความต้องการในการมันเพิ่ม มันก็จะทำให้มูลค่าเพิ่มส่วนต่างมีเยอะขึ้น ไอ้ตรงนี้แหละ
ครับ
มันก็จะเป็นช่องว่างในการมาเชื่อมแหละ ชวนคนมาลงทุน พอชวนคนมาลงทุนถ้าเกิดชวนในวงกว้างๆที่คำพูดว่า ไอ้พวกเงินพวกนี้เป็นแชร์ลูกโซ่ถามว่าจริงไหมจริง
โอเคไปเดี๋ยว
เข้าข่ายในกฎหมายพรก.ฉ้อโกงประชาชน 2527 ที่ทางเราดูแลอยู่นี่แหละ
เดี๋ยวคุณสุรศักดิ์ครับผมจะไปอย่างช้าๆนิดหนึ่งกันนะครับ
ครับเชิญครับโทษทีครับ
คุณสุรศักดิ์บอกว่า เงินสกุลดิจิทัลเงินเสมือนจริงอย่างเช่น OneCoin มันก็มีอยู่จริงนี่แหละเพียงแค่เป็นสกุลเสมือนจริงแห่งโลกดิจิทัล ประเด็นที่2แม้เป็นเงินเสมือนจริงมันก็มีการซื้อขายได้ กฎหมายไม่ได้ห้าม
กฎหมายไม่ได้รองรับดีกว่า
ไม่ได้รองรับจะซื้อจะขายก็ได้
ครับ
ก่อนที่จะไปที่แชร์ลูกโซ่ผมเรียนถามในเบื้องต้นตรงนี้ก่อนแสดงว่า ใครมาชวนผมไปลงทุนเก็งกำไรกับ OneCoin มันไม่ผิดกฎหมายใช่ไหมครับ เอาชั้นเชิงเดียวก่อนเอาเชิงเดียวก่อน
เชิงเดียวก่อน
ผมเอาเงินจริงๆของผมเอาเงินบาทของผมเนี่ย ไปลงทุนซื้อบิตคอยน์ ตามคำชักชวนของใครก็แล้วแต่
ครับ
ชั้นเดียวเชิงเดียวอย่างนี้คนชวนผมผิดไหมผมไปเล่นผมผิดไหม
ครับ
เอาตรงนี้ก่อน
ผมจะเรียนอย่างนี้
ตรงนี้ผิดไหมเอาแค่นี้ก่อนผิดไหม
ผม นะครับเอาเฉพาะแค่นี้ก่อนนะครับอย่างผมขออนุญาตเรียนอย่างนี้ครับว่าเพื่อเป็นข้อมูล นะครับพวกบริษัทอย่าง OneCoin เนี่ย บริษัทแม่เขาเองไม่ได้อยู่ในประเทศไทย
ครับ
ไม่ได้อยู่ประเทศไทย
ครับ
เซิร์ฟเวอร์ก็ไม่อยู่ในประเทศไทย
ครับ
นะครับตอนนี้ถ้าเกิดมีคนมาชวนเป็นคนไทย
ครับ
นะครับ ถ้าเกิดเราจะเชิญชวนในวงกว้างเกินกว่า10คน
ครับ
นะครับแล้วบอกว่า ซื้อแล้วจะได้กำไรเท่านี้เท่านี้
ครับ
นะครับ ซึ่งถ้าเกิดเขาจ่ายได้จริง นะครับ
ก็ไม่ผิด
ไม่ผิด
ก็ไม่ผิด
ไม่ผิดแต่ตอนนี้ไอ้เงินพวกนี้ มันไม่มีอะไร back up ไม่มีอะไรหนุนถ้าอยู่ๆเซิร์ฟเวอร์มันหายไป หรือไอ้หน่วยอิเล็กทรอนิกส์ที่เราซื้อ มันลบข้อมูลตรงนี้ไป คุณมีความเสี่ยงสูงเราก็อยากจะเตือนตรงนี้
เอาละครับมันเสี่ยงแง่แง่ฟังดูอย่างนี้มันเสี่ยงแง่แง่แต่คำถามของผมก็คือก่อนที่จะเบรกในช่วงแรกกันนะครับ
เสี่ยงมาก ครับ
คนชวนผมไปเก็งกำไร บิตคอย OneCoin คนชวนผมผิดไหมผมเอาเงินบาทของผมไปซื้อ OneCoin เพื่อการเก็งกำไรผมผิดไหม ไม่มีกฎหมายรองรับ OneCoin สำหรับประเทศไทยแต่คนชวนผมไปลงทุนผมไปลงทุนคนชวนและตัวผมผิดไหม
ครับ คนชวนให้อยู่ในประเทศไทย
ใช่ใช่ใช่
กฎหมายไทยครอบคลุมถึง กฎหมายไทยครอบคลุมถึง
ผิดไหมล่ะ
ใช่ไหม
คนชวนผิดไหม
ก็ไปสืบพยานสืบถ้าเกิดเข้าองค์ประกอบอันนี้ผิดแน่นอนแต่พอจริงๆแล้วคนที่มาลักษณะอย่างนี้ พอไปดำเนินคดีจริงๆอ่ะ เมื่อผิดแล้วเนี่ย
ฮ่าฮะ
มันจะไม่มีเงินมาจ่ายไอ้คนนี้ไปลงทุน
ครับ ครับ
ผู้เสียหาย
ครับ
ครั้นจะไปเอากับไอ้บริษัทใหญ่ที่อยู่ในต่างประเทศ
ครับ
มันก็เอื้อมไม่ถึง
ครับ
ก็เป็นความสุ่มเสี่ยงอย่างสูงมากสำหรับประชาชนที่จะไปลง
ครับ ครับ ครับ
นะครับ
ครับ
ก็เลยอยากจะย้ำจุดเนี้ย
ครับ
ถ้ามันมีคนชวนตรงนี้แหละครับเข้าใจว่า
ครับ
เราติดตามข่าวเนี่ยในภาคอีสานเนี่ย คนชักชวนกันเยอะ
เจอ
โอ้ยมันก็ดึงดูด
ในภาคอีสานมีการชวนกันไปเก็งกำไร OneCoin เยอะเลย
มันซื้อชุดแรกคุณก็ได้ 10% คุณทำบริหารเครือข่าย คุณมีลูกข่ายเท่าไหร่ คุณก็ได้อีก ใช่ไหมครับ
ครับ
ประกอบกับถ้าเกิดคุณชักชวนสมาชิก อันนี้แหละคือจุดลูกโซ่แหละ
นี่แหละ
ชัดเจน
โอเค
แชร์ลูกโซ่ นะครับ เราดูอยู่
เอาละครับ นอกจากมีความเสี่ยงในการลงทุน
สุ่มเสี่ยงสูงครับ
ขณะเดียวกันก็มันหมิ่นเหม่ต่อกฎหมายแชร์ลูกโซ่ด้วย
นะฮะอย่าหลงเชื่อดีกว่า
โอเค
อย่าหลงเชื่อ
ในช่วงที่2ผมจะลงลึกเรื่องแชร์ลูกโซ่นิดหนึ่งนะครับ
อ๋อครับด้วยความยินดีครับ
ครับเอาละครับพักสักครู่ครับ มาถึงช่วงสุดท้ายของเผชิญหน้าค่ำคืนนี้ครับสนทนากับคุณสุรศักดิ์ พิชิตผจงกิจผู้อำนวยการสำนักนโยบายพัฒนาระบบการเงินภาคประชาชนกันต่อครับเอาละครับคุณสุรศักดิ์ฮะสนทนากันต่อครับ สรุปกันอีกครั้งนะครับเงินสกุลดิจิทัลเงินเสมือนจริง อย่างเช่น OneCoin ตัวมันเองไม่ได้ผิดอะไรหรอก แต่ใครชวนใครไปลงทุนเก็งกำไรในตัวมันในบางรูปแบบมันผิด
ครับ
ถูกไหมฮะ ถ้าฉะนั้นผมทวนอีกครั้งหนึ่ง ใครชวนใครไปเก็งกำไรในค่าเงิน OneCoin เงินสกุลดิจิทัล
อือฮึ
ผิดไหมทวนอีกครั้งหนึ่งผิดไม่ผิด
ก็ถามว่าสมมติคนชวนนั่นน่ะ
ค่ะ
เมื่อกี้เราช่วงแรกเราพูดถึงแล้วใช่ไหมว่า
ค่ะ
ไอ้ไม่มีใครกำกับ ไม่มีเป็นหน่วยข้อมูลถ้ามันหายไปเมื่อไหร่
ค่ะ
ก็หายไป
ค่ะ
ไอ้คนชวน นะครับตอนนี้มาดูเกี่ยวกับกฎหมายแชร์ลูกโซ่ผม
ค่ะ
คุณชวนในวงกว้าง นะครับถ้าคุณชวนผมสองคนเนี่ยถือว่าฉ้อโกงธรรมดาแต่ถ้าเกิดคุณชวนในวงกว้างเกินกว่า10 คนขึ้นไป
ผมตั้งบริษัทขึ้นมา ผมตั้งบริษัทขึ้นมาแล้วผมก็ชวนชาวบ้านไปเล่น
อ่า เยอะในวงกว้างเนี่ย
ฮะ
อันนี้องค์ประกอบแรกแหละ
ค่ะ
แล้วก็สัญญาอีกว่าได้กำไรแน่ในอัตราเท่านี้เท่านี้
อ่ะเดือนละ 10% อ่ะสมมติเดือนละ
สมมติ
10%
เดือนละ 10% ก็มาดูองค์ประกอบ2เลย
อืม
10% ไปเทียบกับอัตราผลตอบแทนที่แบงก์จ่ายด้านเงินฝาก
อือหืออือหือ
ถึงไหม ไม่ถึง
อือหือ
ใช่ไหมครับ
อือหือ
ไม่ถึง
ครับ
นี่คุณก็เข้าองค์ประกอบแล้วถ้าเกิดพอคนเข้ามาเยอะๆ ถ้าบริษัทหรือตัวแทนนั้นหายไป
ครับ
มันเกิดผู้เสียหายทันที
ครับ
พอเกิดผู้เสียหายทันทีในวงกว้างคุณเข้าพรก.แล้วครับ ถือว่าคุณฉ้อฉล
โอเค
ประชาชน
โอเคเอาเป็นว่าถ้าผมตั้งบริษัทแล้วผมไปชวนคนเยอะๆมาลงทุนกับผม
อืม ครับ
หรือมาลงทุนผ่านผม
อ่ะครับ
และในที่สุดผมจ่ายคืนเขาไม่ได้
ครับ
เข้าข่ายฉ้อโกงประชาชนทันที
ครับ
โดยไม่ต้องมีเรื่องของการให้สิ่งจูงใจว่าคุณมาลงทุนกับผมนั่นก็เรื่องหนึ่ง ถ้าคุณไปชวนคนอื่นมาลงทุนกับผมด้วยคุณได้ค่าหัวด้วยนะ
อืม
ไม่จำเป็นก็ได้ใช่ไหมครับ
ครับ
ไม่ต้องก็ได้ใช่ไหมครับโอเคโอเค
ครับ ก็มีพยายามดึงดูดนั่นแหละหาสมาชิกมาเยอะๆแล้วกัน หาสมาชิกมาเยอะๆเพื่อเอาผลมา
อืม
ใช่ไหมครับแต
อืม่
เรื่องของแชร์ลูกโซ่เนี่ย ช่วงแรกเนี่ยแหมมันฮันนีมูนพีเรียด
ครับ
มันรักกันพูดอะไรก็ได้เงินกลับมา
อืม โอเค
แต่พอนานๆไปเราเห็นแล้วแหละ
ครับ ครับ ครับ
ว่าอันเนี้ย มันไม่ยั่งยืนมันเสียหายในวงกว้าง นะครับ
ครับและก็ ไม่มีหลักประกันด้วย
ก็จะมีได้ไงเราก็เห็นอยู่ที่มา
มันเป็นเงินเสมือนจริง มันเป็นเงินสกุลดิจิทัล
ที่มา ครับ
ไม่มีอะไรรองรับ
แบงก์ชาติก็พูดแล้ว
แบงก์ชาติก็ไม่รับรอง
แบงก์ชาติก็บอกแล้วว่ามันเป็นไม่ใช่สกุลเงินด้วยนะมันเป็นหน่วยอิเล็กทรอนิกส์ชำระสินค้าไม่ได้เตือนว่ามันสุ่มเสี่ยงนะมันเป็นแค่หน่วยความจำนะหายไปก็หายเลยนะ
ครับ
แล้วกฎหมายไทยเองผมเรียนเสริมนะ กฎหมายไทยเองจะไปเล่นบริษัทแม่ที่อยู่ต่างประเทศก็เอื้อมไม่ถึง
ก็ไม่ได้ ก็ไม่ได้เอาเป็นว่าไอ้ OneCoin เนี่ยถ้าไปถึงอเมริกา ไปแลกเป็นเงินดอลลาร์ได้ก็จริงแต่บ้านเราไม่รับรองดังนั้น
อันนี้เขาเรียกว่าซื้อขายแลกเปลี่ยนธรรมดา
ตรงนี้ก็คือข้อแตกต่าง
ข้อแตกต่าง
โอเคสรุปก็คือว่าถ้าผมตั้งบริษัทและผมชวนคนเยอะๆไปลงทุน
และ อืม
OneCoin และในที่สุดผมจ่ายกลับไปที่ตัวคนลงทุนไม่ได้ผมฉ้อโกงประชาชน
อืม ตราบใดที่ยังจ่ายได้เนี่ยก็ยังพ้นตัวอยู่
ก็พ้นตัวเมื่อไหร่จ่ายปันผลไม่ได้เมื่อไหร่คืนเงินต้นไม่ได้
จ่ายผลให้เขาได้ตามที่ตกลงที่จะสัญญาจ่าย
ก็จบ
มันก็จะเกิดผู้เสียหายขึ้น นะครับ
ครับ
ซึ่งเราก็มองเห็นแล้วว่า ที่มาและกระบวนการมัน
ครับ
สุ่มเสี่ยง
ครับโอเค ที่บอกว่าในช่วง3ปีที่ผ่านมาทางภาคอีสานของบ้านเรามีการชักชวนคนให้ไปลงทุนกับ OneCoin เยอะเลยนะครับรูปแบบการชักชวน รูปแบบการไปลงทุน มันเป็นอย่างไรพิสดารไปกว่าที่เราสนทนากันไหมครับหรือพื้นๆอย่างนี้นี่แหละ
ถ้า สำหรับ OneCoin เองเนี่ย
ครับ
เขาจะมีเขาเรียกว่าชุดสินค้าเขาดีกว่า พูดภาษาชาวบ้านเลยนะชุดสินค้า
<laughs> ครับ
คุณอาจจะซื้อชุดเรียนรู้ผมก่อนก็ได้
อือหือ
ชุดเรียนรู้เท่าที่เราตรวจสอบข้อมูลมาเนี่ย
ครับ
มีตั้งแต่100 กว่ายูโร
ครับ
ไปจนถึงเท่าไหร่นะตัวเลขอาจจะไม่แม่นนะ20,000
ครับ
กว่ายูโร
ครับ
คุณซื้อมา คุณยิ่งซื้อมากเท่าไหร่คุณได้ สิทธิ์สูงเท่านั้น
ครับ
คุณได้ตัวเหรียญโทเก้นสูงขึ้นไปเท่านั้น
ครับ
กับอีกส่วนหนึ่ง
อือฮึ
เขาก็ชักชวนคุณ นะครับว่ามาร่วมลงทุนกับเขาไหม
อือฮึ
ถ้าร่วมลงทุนกับเขาก็ได้ จะได้ มูลค่ามันสูงขึ้นไปเรื่อยๆอย่างนั้นแหละ
อือฮึอือฮึ
อันนั้นแหละครับ มันเป็นแรงจูงใจ ที่จะดึงดูดเงินออกจากกระเป๋า เพื่อหวังว่าผลตอบแทนจะกลับมาเยอะ
แพ็กเกจการลงทุนมันมีหลายแพ็กเกจ
ๆอืม
ถูกกลางแพง
อืม
เริ่มด้วยการล่อให้ลงทุนแพ็กเกจถูกๆก่อน
ไปเรียนรู้ก่อนไปเรียนรู้ก่อน
เรียกว่าชุดเรียนรู้
starter
ใครก็แล้วแต่ ไปลงทุนในชุดเรียนรู้กำไรทุกคน เพราะช็อตแรกก็ต้อง ล่อกันก่อน
เงินไม่น้อย
ก็ต้องล่อกันก่อน
รอดก่อน ตามลักษณะ
ถูกไหมฮะ
ของแบงค์
เมื่อย่ามใจเมื่อเล่นแล้วได้เรื่อยๆก็จะขยับขึ้นไปลงทุนในแพ็กเกจ
อืม ครับ
ปานกลางแล้วก็สูงขึ้น
สูงขึ้น
เงินหน้าตักในการลงทุนก็สูงขึ้นไปอีก
ครับ
เวลาเจ๊งก็เจ๊งเยอะอ่ะโอเคเข้าใจละนี่คือภาพรวมนะ
อืม
รูปแบบการหลอกลวงกันแถวๆอีสานเนี่ยมันมีอย่างนี้ไหมครับ ล่อใจให้คนลงทุนไปล่าหัวมาแล้วจะได้ค่าล่าหัวมีไหมฮะ
มันก็
มีไหมฮะแถวๆอีสาน
เป็นตามของแชร์ลูกโซ่อยู่แล้วแชร์ลูกโซ่คือพยายามระดม ให้คนมาเอาเงินมาแล้วก็จ่ายแค่บางส่วนให้ เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเองแต่เงินก้อนใหญ่เนี่ย
ครับ ครับ
มันจะกลับไปสู่คนเชิญชวน
ครับ
หรือสู่ตัวเขาเรียกอะไรแม่ข่ายอะ
ครับ
แม่ข่ายตัวนั้นแหละครับ
ครับ
นั่นแหละครับก็ เป็นรูปแบบเพียงแต่เปลี่ยน สีสัน
โอเค
บ้างเท่านั้นแหละ
จากปี58ถึงปี60นะครับ มันได้เกิดกรณีและกลายเป็นคดีความขึ้นมาเยอะไหมครับแถวๆอีสานหรือในภาพรวมของทั้งประเทศ
ในกรณีไหน ในกรณี
เรื่อง Onecoin นี่แหละครับ
ใน OneCoin เนี่ยส่วนใหญ่ร้องเรียนกันเยอะตอนนี้พอร้องเรียนกับร้องทุกข์ต่างกันนะครับ
ครับ
พอบอกว่าเฮ้ยถ้าเกิดคุณเสียหายไปร้องทุกข์ไหมไม่ค่อยมีคนร้องทุกข์เท่าไหร่
อ่ะทำไมล่ะ
ก็เขาชาวบ้านเขากลัว
กลัวอะไรอ่ะ
โอ้โหกระบวนการในการที่จะไป
แจ้งความ
แจ้งความแล้วคุณจะต้องไปขึ้นลงขึ้นศาลเจอตำรวจเจออัยการแล้วไปขึ้นศาลผมว่าชีวิตชาวบ้านคงไม่
ยอมเสียเงินฟรี
ก็
ร้องเรียนเยอะ
ให้ร้องเรียนได้
แต่แจ้งความมาน้อย
นะครับ แต่ขออนุญาตเรียนงี้ครับว่าเราก็ไม่นิ่งนอนใจ
ครับ
มันก็คงจะต้องมีการรื้อฟื้น ซึ่งมันจะมีคณะกรรมการชุดหนึ่ง
ครับ
ซึ่งตั้งไว้นานแล้วมั้งครับ
ครับ
ตั้งไว้ตั้งแต่สมัยแชร์แม่ชะม้อยนู่นแหละ
ครับ
ที่มันจะเป็นการระดมกำลัง
ครับ
ถ้าเกิดว่าสถานการณ์มาอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
ทางเราเองก็คงจะต้อง เอามาดูกันแหละครับว่า
ครับ
จะ จัดการกับแชร์ลูกโซ่ ที่มันเป็นข่าวข่าวกันเงี้ยได้อย่างไร
ครับ
แต่ขอเรียนอย่างนี้ครับข่าวส่วนใหญ่เนี่ย ทุกคนเนี่ยจะโยนเป็นแชร์ลูกโซ่ไว้หมด
ครับ
เพราะอะไรครับ เพราะโทษของแชร์ลูกโซ่ของเราเนี่ย มันเป็นพรก.โทษสูงมาก
ครับ
นะครับสูงจำคุก 5-10 ปีอย่างเงี้ย
อือฮึ
ปรับ 500,000 ถึง 1 ล้าน
อือฮึ
โทษอย่างอื่นอาญาโทษของ กฎหมายอื่นมันน้อยครับดู
ครับ
คดียูฟันสิครับ
ครับ
โดนเข้าไปกี่หมื่นปีครับ
ครับ
นั่นแหละครับ
ครับ
นะครับใน ส่วนนี้เราเองเราก็คงต้องคิดต่อแหละ
ครับ
ในส่วนของที่เรารับอยู่เนี้ยก็คงจะต้องมาดูเรื่องของ กลไกในการทำงานภาครัฐ
ครับ
ที่จะต้องมา ร่วมมือกันให้กระชับขึ้นไหม
ครับ
ทำงานกันในเชิงป้องกันไหม
ครับ
เข้มข้นในการใช้กฎหมายเพิ่มขึ้นไหม
ครับ
เร่งรีบในการดำเนินคดี
ครับ
ให้กับ ประชาชนให้เร็วขึ้น
ครับ
ไหม
ครับ ที่บอกว่ามีคณะกรรมการป้องปรามเรื่องแชร์ลูกโซ่นั้นนะครับ หน่วยงานไหนเป็นเจ้าภาพหลักในคณะกรรมการชุดนี้ครับ
อัน นี้มันจะเป็นเชิงฮะเขาเรียกว่าเป็นคณะกรรมการ นะครับ การเงินนอกระบบอันนี้ก็ถือว่าเป็นการเงินนอกระบบอันหนึ่ง
โอเคครับครับ
ซึ่งก็จะมีท่านปลัดกระทรวงการคลังนี่แหละเป็นประธาน
เป็นประธานคณะกรรมการ
นะครับ
ชุดนี้นะครับจะ action เรื่อง OneCoin กันอย่างไรครับ
เราคงมองภาพรวมนะ
ครับ
เราก็คงดูในเรื่องของแชร์ลูกโซ่
ครับ
อย่าง OneCoin เนี่ยมันก็มีมิติของเรื่อง อัตราการสกุลเงินอะไรต่างๆด้วย
ครับโอเค
นะครับซึ่งทางแบงก์ชาติเองก็อยู่ในองค์ประกอบนี้ด้วยดี
ครับครับครับโอเคเอาละครับก็น่าจะได้ประเด็นครบถ้วนนะครับ
นะครับ ขอมาดูว่าจะได้บรรจุทันหรือเปล่า ก็ถ้าเกิดชาวบ้านนะครับขอย้ำนะครับด้วยความเป็นห่วงอย่ายุ่งกับเขาเลยดีกว่าครับ
ครับ
นะครับ
ขอบพระคุณมากครับคุณสุรศักดิ์ครับ
ได้ครับ
ครับขอบพระคุณครับ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับ
เอาละครับคุณผู้ฟังคุณผู้ชม ย่อเรื่องเหลือบรรทัดเดียวจริงๆถ้าไม่โลภถ้ามีสติ ก็ไม่ถูกหลอกหรอก วันนี้ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ